ลบลดหนึ่งสองสามอันนี้เป็นเสียงไมค์ครับ ไมค์ผม ใช้ช่องช่องที่หนึ่ง ช่องที่หนึ่งอ่า หนึ่งปล่อยไปที่ aux ตัวสีส้มนะครับ ผมลด low ลด low ที่ไมค์ลงนิดหนึ่ง ส่วน อี คิว ปลายทางผมแฟดไว้หมด สวัสดีครับ วันนี้ผมอ้นมิวสิกครับ วันนี้จะมาทดสอบตู้มอนิเตอร์ ของ ATS ครับของคุณทอย ตัวนี้นำเข้ามาทั้งใบเหมือนกัน เป็นดอก coaxial ครับ ที่มันเป็นดอก สิบสอง นิ้วแล้วมีแหลมอยู่ตรงกลาง ดอกเดียวมีทั้งกลางทั้งแหลม ตัวนี้เป็นรุ่น ATS M สิบสอง ครับ ขนาด สามร้อยห้าสิบ วัตต์ ที่ แปด โอห์ม รุ่นนี้มันสามารถพ่วง พ่วงไปที่ใบ passive ได้ ตัวนี้เป็น active ครับ มีแอมในตัว มันมีช่อง speakon ให้เสียบพ่วงไปที่อีกใบหนึ่งได้ ด้านข้างอย่างนี้ อ่า นี่ครับ หน้าตามันจะประมาณนี้ครับ เป็น Active Monitor ครับของ ATS รูพ่วงนี่รู้สึกว่าจะมี สองด้านครับ อ่า รูพ่วง speakon ได้สองด้าน แต่พ่วงแค่ใบเดียวกำลังดี ตัวมันเองแล้วก็ passive อีกหนึ่งใบ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับ ตัวนี้เสียงดีเลยครับ ใช้ทำมอนิเตอร์ ด้านหน้าเวทีไม่ต้องใช้ power amp ครับ ตัวนี้มันเป็น active มีแอมในตัว เมื่อกี้เมื่อสักครู่มีลูกค้ามาลองตู้คอลัมน์ สี่จุดห้าคูณแปด ก็เลยยกตัวมอนิเตอร์มา ให้ฟังเสียงกีตาร์ด้วย เดี๋ยวนี้ลองลองฟังตู้มอนิเตอร์ Active ATS ครับ เอ็ม หนึ่งสอง ของคุณทอย ดูครับว่ามันเสียงจะประมาณไหน เดี๋ยววันนี้ผมใช้ซาว ซาวกองกันของอาจารย์ หลิวเราซื้อ ลองเช็คดู วันนี้เอา Power Mix ATS เป็นตัวปล่อย ATS พี เอ็ม แปดศูนย์ศูนย์แปด ผมใช้ช่องออก ปล่อยซาวไปที่ออก ชึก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 เช็คเช็คเช็คลองไมค์ดูเสียงไมค์ เสียงไมค์จะประมาณนี้ครับ โหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์อันนี้เป็นเสียงมอนิเตอร์ใบเดียวนะครับ มอนิเตอร์ เอ็ม หนึ่งสอง ของ เอ ที เอส ครับ เดี๋ยวผมเบา sound แป๊บ โหลโหลหนึ่งสองสามอันนี้เป็นเสียงไมค์ครับ ไมค์ผม ใช้ช่องช่องที่หนึ่ง ช่องที่หนึ่งอ่า หนึ่งปล่อยไปที่ off ตัวสีส้มนะครับ ผมลด low ลด low ที่ไมค์ลงนิดหนึ่ง ส่วน อี คิว ไปทางผมแฟดไว้หมดเลย โลโลหนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้เป็นเสียงไมค์จากตู้มอนิเตอร์ ATS M หนึ่งสอง ครับ เป็น Active ตัวนี้มี power ในตัว เรามาดูด้านหลังกัน ชึกชึกเช็คเช็คเช็คชึก เสียงดีเลยนะครับตัวนี้ใช้ได้เลย อ่า เป็นบอร์ด Active แบบนี้ มี power amp ในตัวขนาด สามร้อยห้าสิบ วัตต์ ที่ แปด โอห์ม สามารถพ่วง passive ได้หนึ่งใบ ชึกเช็ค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  ทดสอบ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ฮัลโหล เช็คเช็คเช็ค ตัวนี้มันเป็นลำโพง coaxial ที่มีแหลมอยู่ตรงกลาง เสียงดีเลยครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบการทดสอบตู้ Active Monitor ของ ATS M สิบสอง ไว้เพียงเท่านี้ครับ ส่วนราคาเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ ใน บนจอแล้วกัน สนใจก็ติดต่อผ่านร้านทอมมี่อิเล็กทรอนิกส์ที่สันป่าตองได้เลยครับ หรือว่าจะติดต่อผ่านผมก็ได้ทีมงานอ้นมิวสิก ครับผมวันนี้ก็ขอจบการทดสอบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ